มองหน้าน้ำตารินร่วงพุ่มพวงดวงใจพี่เอ๋ยสัญญาไว้กับสามเชยโอ้แม่ดอกเตยพี่ยังห่วงกังวล เทวดาฟ้าดินลงโทษ ไม่โปรดพี่เลยสักคน โทเราหัวอกคนจนจะแต่งงานสักคนฟ้าดินก็ไม่เห็นใจ
กลับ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 ไป โอ้ว่าในโรงถ่ายปุ๊บปะอาบน้ำดีกว่า
โอ้แม่ขวัญตา
ลาลาลา ลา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  วิว วันนี้มีความสุขจัง สุดจริงๆเลย ลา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  น้ำไปไหน
ประกาศ ประกาศ ตอนนี้ประสบกับปัญหาภัยแล้ง จึงส่งผลให้ทุกครัวเรือนไม่มีน้ำใช้ชั่วคราว
มึงเป็นไรเกิดอะไรขึ้น น้ำมันไม่ไหลมึงน้ำมันไม่ไหลอะมึงให้กูทำยังไงอะมึงน้ำมันไม่ไหลกูจะอาบน้ำยังไงอะ
นี่ทุกคนมาดูข่าวอะไรนี่แล้ว
ไหนข่าวอะไรไหนไหน ไหน
เนื่องด้วยตอนนี้ประเทศไทยกำลังประสบปัญหาภัยแล้งอย่างหนัก ทำให้หลายพื้นที่ประสบปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็น จึงส่งผลให้เกษตรกรไม่มีรายได้ สาเหตุที่ทำให้เกิดภัยแล้งคือ ผลกระทบจากปรากฏการณ์ภาวะเรือนกระจก การเปลี่ยนแปลงความสมดุลของพลังงานที่ได้รับจากดวงอาทิตย์
และการตัดไม้ทำลายป่า ข่าวเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ภัยแล้งดูดิ
เฮ้ยมึงเราจะทำยังไงอะเราจะไม่มีน้ำกินน้ำใช้อะทำไงอะ
โหใจเย็นดิจูนทุกปัญหามีทางออกนะ
เย็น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  นี่ทุกคนมาดูอะไรนี่เร็ว
ไหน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 อะไรมีอะไรหรอ
ๆนี่ไงวิธีการป้องกันและแก้ไขภัยแล้งไง
อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อืม เออว่าแล้วต้องเป็นแบบนี้นี่เองนะแก
แล้วมันมีวิธีไหนบ้างอะ
ก็นี่ไง
การจัดการวางแผนน้ำที่ดีเนี่ยคือในช่วงฤดูฝนควรเต็มภาชนะหรือบ่ออ่างเก็บน้ำรวบรวมน้ำฝนไว้ใช้ในยามขาดแคลน วิธีที่ 2 คือการสำรวจน้ำใต้ดินมาใช้ เช่น การขุดเจาะน้ำบาดาล 3. คือการนำน้ำมาใช้หมุนเวียน เป็นวิธีการที่นำน้ำมาใช้หมุนเวียนแล้วนำกลับไปใช้ใหม่ และ 4. การแปรสภาพจากน้ำทะเลให้เป็นน้ำจืด และสุดท้าย การทำฝนเทียม หรือที่เรารู้จักกันในชื่อว่าฝนหลวง คือเทคโนโลยีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงประดิษฐ์คิดค้นและพัฒนาขึ้นมา และพระราชทานให้ใช้เป็นเทคโนโลยีในการดัดแปรสภาพอากาศ ให้เกิดฝนจากเมฆอุ่นและเมฆเย็น ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์
อืมงั้นเรามาช่วยป้องกันและแก้ไขภัยแล้งกันเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจูนใจเย็นก่อนทำวันนี้ไม่ไหวมั้ง
เฮ้เฮ้เพิ่งเหิมไปหน่อยแก แหม ก็กลัวน้ำใช้ไม่มีนี่นา เฉย มึงจะไปอาบน้ำที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในความทุกข์ยากของพสกนิกรในถิ่นทุรกันดารที่ต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำ ทรงพบเห็นว่าภาวะแห้งแล้งได้ทวีความถี่และมีแนวโน้มว่าจะรุนแรงยิ่งขึ้นตามลำดับ จึงได้มีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทาน โครงการพระราชดำริฝนหลวงขึ้นมา
เราลืมเลือนหรือยัง คืนและวันเมื่อครั้งเก่า ใครเล่าพลิกฟื้นพื้นแผ่นดินเรา ให้มีร่มเงาพึ่งพา มีแดนดินงดงาม มีสายน้ำและผืนป่า ทุกแดนลำเนา พอเฝ้ารักษา เหนื่อยมาเพื่อเราเท่าไร เราสัญญาทุกวันจะดีดังที่ห่วงใย จะตอบแทนหัวใจของพ่อ อยากจะขอตามรอยนี้ไป จะดูแลด้วยรักและใส่ใจ ให้แผ่นดินไทยของเรางดงาม
ดังตะวันแสงทอง ที่เรืองรองและมั่นคง ให้ปณิธานของพ่อเรายืนยง ดำรงในใจ นิรันดร์
เราสัญญาทุกวัน จะดีดังที่ห่วงใย จะตอบแทนหัวใจของพ่อ อยากจะขอตามรอยนี้ไป จะดูแลด้วยรักและใส่ใจ ให้แผ่นดินไทยของเรางดงาม จะตอบแทนหัวใจของพ่อ อยากจะขอตามรอยนี้ไป จะดูแลด้วยรักและใส่ใจ ให้แผ่นดินไทยของเรางดงาม จะตอบแทนหัวใจของพ่อ อยากจะขอตามรอยนี้ไป จะดูแลด้วยรักและใส่ใจ ให้แผ่นดินไทยของเรางดงาม ให้แผ่นดินไทยของเรางดงาม